V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี โค้ก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันวันนี้ใน V Reporter presented by TrueMove H นะครับ
เริ่มต้นจากคนแรก แต่ใช้คนแรกไม่ได้ ต้องบอกว่าคู่แรกเพราะเขามาเป็นคู่ดูโอครับ
ใช่
นั่นก็คือน้องบีนและน้องพินครับ
ค่ะ ชื่อนภสรชัยพรเรืองเดช ชื่อเล่นชื่อบีนค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพินทุสรนามงามพรวิภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิน อายุ สิบหก ปีค่ะ
ก็รู้จักกันเพราะว่าบีนกับพินเป็นเพื่อนกันตอนม.ต้น แล้วก็มาชวนกันมาร้องเพลง
ฉันยังรอคอยให้เธอ นั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทิน ทุกคืนวัน
ชอบร้องเพลงตั้งแต่ประมาณป หกอะค่ะ ก็เพื่อนๆบอกว่าแบบร้องเพราะ ก็แบบร้องเพลงทั่วไปแบบฟังเพลงแล้วก็ร้องร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็บอกว่า เออเสียงเพราะดีนะ ก็เลย ไปเรียนดูอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่ เด็กๆเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านเปิดเป็นร้านคาราโอเกะอ่าเป็นลูกสาวร้านคาราโอเกะนะคะ ค่ะ ก็ ชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแต่มต้นอยู่แล้วค่ะ เออ แล้วก็เลยคิดแบบมีงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ร้องร้องกันเป็น คนละเพลง ก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยอยากเปลี่ยนอยากแบบเป็นคู่กันดีไหมเออ ก็เลยลองมาเป็นคู่กันค่ะ เพราะว่าเสียงเสียงบีนก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเสียงพินก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งอะค่ะ
เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ ที
น่ารักมากคือน่ารักแต่คำแรกเลยนะคะ คือเสียงของทั้งสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกัน อีกคนหนึ่งเสียงจะแหลมกว่า อีกคนหนึ่งจะทุ้มกว่า หนากว่า แต่พอเข้ามารวมกันน่ะ มันเป็นมันเป็นเป็นเสียงที่ ที่สมบูรณ์แบบมาก อยู่กับป้าลูก
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ไหมฮะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก <laughs>
พี่ถามจริง ตอนแรกที่คิดคิดว่าพอเราเข้าขึ้นสู่เวทีของออดิชั่นวันนี้แล้วเนี่ยในรอบ blind คิดว่าจะผ่านเข้ารอบไหมครับ เพราะว่าเราเพิ่งอายุ สิบหก เอง
คิดนะคิด
คิด
คิด
อะไร
นิดนึงคิดในใจ
อะไรอะไรอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องผ่านเข้ารอบแน่ๆโค้ชต้องหันแน่ๆ
ถ้าเราทำที่ให้ดีที่สุดอะมันก็ต้องมีอะเพราะว่าเราซ้อมกันมาแบบโอเคแล้วอะเราคิดว่าแบบ
อืม
มันต้องได้อะพี่โอ้ย
หนูว่าหนูจะได้อะไรจากพี่คิมบ้างตั้งใจไว้
เอานะ โอ้ยเยอะอะ
ได้เยอะแค่แค่มาที่นี่ก็โอเคแล้ว
งั้นรอบ battle ต้องมากกว่านี้
มากสุดเลย
ใช่ค่ะ
หนูต้องพยายามมากกว่านี้ เพราะต้องสู้กับผู้ใหญ่อีกหลายคนมาก
ค่ะ
อ๋อ
ขอให้โชคดีนะฮะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ